ที่หมู่บ้านหนองเสือหมอบ ไม่มีใครไม่รู้จักคู่ผัวตัวเมียระดับตำนานอย่างตาสีกับยายมี บ้านไม้ใต้ถุนสูงของพวกแกไม่เคยเงียบเหงา เพราะมีเสียงด่าทอปนเสียงหัวเราะเยาะหยัน ลอยละล่องออกมาให้ชาวบ้านได้ฟังแทนวิทยุทุกเช้าค่ำ ตาสีนั้นเป็นชายแก่ร่างผอมเกรง แต่แข็งแรงตามประสาคนทำงานหนักมาทั้งชีวิต แกเป็นคนใจดี รักพวกพ้อง แต่เสียอย่างเดียวคือรักเหล้าขาวยิ่งกว่าชีวิต ส่วนยายมีเมียคู่ทุกข์คู่ยากก็คือขั้วตรงข้าม แกเป็นหญิงวัยดึกที่มีฝีปากประดุจกรรไกรคมกริบ ด่าทีลิงที่เกาะยอดพร้าวอยู่ยังต้องสะดุ้งตกมาตาย ไอ้แก่สี มึงแอบขโมยตังในไหปลาร้ากูไปซื้อเหล้าอีกแล้วใช่ไหม ยายมีแผดเสียงลั่นบ้าน ขณะชี้หน้าผัวที่กำลังนั่งยิ้มกริ่มเช็ดปากอยู่ที่แคร่ใต้ถุน โธ่อีแก่ เขาก็แค่ยืมไปซื้อยาบำรุงหัวใจนิดๆหน่อยๆ มึงจะงกไปถึงไหนวะ ตายไปก็เอาไปไม่ได้หรอก ตาสีตอบกลับพลางเรอออกมาเป็นกลิ่นสาเหล้า บำรุงหัวใจหรือบำรุงตับมึงให้แข็งเหมือนหินฮะ เงินนั่นกูกะจะเอาไปทำบุญผ้าป่า มึงเอาไปแปไอ้ตาเชิดวงเหล้าหมดแล้ว กูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ยายมีเท้าสะเอวด่าไฟแลบ ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างยิ้มกริ่มพลางซุบซิบว่า มาแล้วโว้ย มวยถูกคู่ คู่นี้ไม่มีใครยอมใครจริงๆ ความขัดแย้งของทั้งคู่มีตั้งแต่เรื่องข้าวแฉะ ข้าวแข็ง ไปจนถึงเรื่องหมาหน้าบ้านที่ตาสีชอบให้อาหาร แต่ยายมีบอกว่ามันเปลือง มึงดูมันสิอีมี มันกระพริบตาปริบๆขอข้าวกิน มึงก็ใจดำเป็นน้ำหมึก ตาสีพูดพลางโยนปลาทูครึ่งตัวให้หมา มึงนะสิ ใจดีไม่เข้าเรื่อง ที่ปลานี่กูไว้กินมื้อเย็น มึงเอาไปประเคนหมางั้น มึงก็ไปขอหมามันกินเถอะคืนนี้ ยายมีสะบัดหน้าหนี แต่สุดท้ายก็แอบไปทอดปลาตัวใหม่มาให้ผัวกินอยู่ดีนั่นแหละ ความเป็นไปของทั้งคู่เป็นแบบนี้มานานหลายสิบปี จนกระทั่งวันหนึ่งความซวยมาเยือน เมื่อตาสีไม่มีเงินซื้อเหล้าแล้วหักห้ามใจไม่อยู่ แกดันไปเหลือบเห็นอีจิก แม่ไก่ชนสายพันธุ์ดีตัวโปรดของยายมีที่แกประคบประหงมยิ่งกว่าลูกในไส้ อีจิกเอ้ย มึงไปช่วยชีวิตกูหน่อยนะ เดี๋ยวกูจะเอาเงินมาไถ่มึงคืน ตาสีพึมพำพลางอุ้มไก่หนีไปขายให้สนามไก่ชนท้ายหมู่บ้านได้เงินมาหลายร้อย แกก็เอาไปฉลองกับก๊วนเหล้าอย่างสำราญใจ พอตกเย็น ยายมีกลับจะเก็บผักมาถึงเล้าไก่แล้วพบว่าอีจิกหายไป นางถึงกับเข่าอ่อน ไอ้แก่สี มึงเอาอีจิกไปไว้ไหน ตอบกูมาเดี๋ยวนี้ ยายมีวิ่งขึ้นบ้านไปลากคอเสื้อผัวที่กำลังเมาแอ อี อีจิกเหรอ มันคงบินไปเที่ยวเมืองนอกแล้วมั้งอีมี <laughs> ตาสีหัวเราะร่วนโดยไม่รู้ว่าพายุทอร์นาโดกำลังจะลง มึงเอาไปขายซื้อเหล้าใช่ไหม ไอ้แก่ระยำ มึงรู้ไหมว่าอีจิกมันเป็นตัวสุดท้ายที่แม่กูทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้ายายมีร้องไห้โฮด้วยความโกรธแค้นและเสียใจ อีมี กูขอโทษ กูแค่อยากจิบเหล้าลิตรเดียวเอง เดี๋ยวกูหาเงินมาคืนให้นะ ตาสีเริ่มหน้าซีดเมื่อเห็นเมียร้องไห้จริงจัง ไม่ต้อง มึงไม่ต้องมาคืนอะไรกูทั้งนั้น ยายมีปาดน้ำตาพลางชี้หน้าผัวด้วยสายตาที่เย็นชาที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงกับกูขาดกัน กูจะแยกสำรับไม่ทำข้าวให้มึงกิน และมึงก็ไม่ต้องมามุดมุ้งกูอีก ไปนอนเน่ากับขวดเหล้ามึงนอน ตาสีถึงกับสร่างเมา โธ่อีมี มึงจะใจร้ายไปไหม แยกมุ้งเลยเหรอ แล้วใครจะคอยตบยุงให้กู ไปให้หมาที่มึงเลี้ยงมันตบให้เถอะ กูพูดคำไหนคำนั้น ถ้ากูใจอ่อนยอมให้มึงขึ้นเตียง กูขอให้ฟ้าผ่ากูตาย ยายมีประกาศศึกเด็ดขาดแพลงขนที่นอนหมอนมุ้งของตาสีโยนลงไปใต้ถุนอย่างไม่ใยดี ตาสีได้แต่มองหมอนใบเก่าที่ตกลงกลางกองฝุ่นด้วยความรู้สึกเคว้งคว้าง แกเพิ่งรู้ซึ้งว่า คราวนี้มวยถูกคู่ดูท่าจะถึงกาลอวสานจริงๆ ยายมีเดินปังๆเข้าห้องแล้วล็อกกลอนเสียงดังปัง ทิ้งให้ความเงียบเหงาที่แกไม่เคยเจอเข้าปกคลุมกระท่อมหลังเดิม ความรู้สึกผิดเริ่มเกาะกินใจตาสี แต่ปากแข็งๆของแกก็ยังพึมพำว่า เออ แยกก็แยกวะ กูจะได้นอนกรอนดังๆ ไม่ต้องมีใครมาถีบยอดอก ทว่าในใจของตาสีนั้นกลับหวาดหวั่นอย่างบอกไม่ถูก เพราะแกไม่เคยต้องอยู่ตัวคนเดียวโดยไม่มีเสียงด่าของเมียมาเนินดานขนาดนี้ และสงครามครั้งนี้ดูท่าจะใหญ่หลวงนักสำหรับขี้เหล้าเขี้ยวกุดอย่างแก
เช้าวันต่อมา บรรยากาศที่บ้านหนองเสือหมอบมาคุเสียจนนกกระจิบที่เคยเกาะชายคาไม่กล้าส่งเสียงร้อง ตาสีที่ต้องซุกหัวนอนอยู่บนแคร่ใต้ถุนมาทั้งคืน สะดุ้งตื่นเพราะกลิ่นหอมฉุยของแกงคั่วหอยขมที่พัดโชยลงมาจากข้างบน แกได้แต่กลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่ พลางคิดในใจว่าวันนี้อีแก่มันคงใจอ่อนทำแกงของโปรดมาง้อกูแน่ๆตาสีรีบล้างหน้าล้างตาแล้วคลานขึ้นเรือนไปอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง แหม่ อีมีจ๊ะ วันนี้แกงหอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยนะจ๊ะ จัดสำรับเผื่อพี่หรือยังจ๊ะน้องหญิง ตาสีทำเสียงหวานอ่อย พยายามลืมเรื่องที่โดนถีบลงมาเมื่อคืน ใครผัวมุงฮะไอ้แก่สี สำรับนี่กูทำกินคนเดียว น้ำหน้าอย่างมุงน่ะไปต้มเหล้าขาวกินเป็นกับข้าวเถอะไป ยายมีตวัดสายตามองเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อ พลางยกถาดกับข้าวเดินไปนั่งกินหน้าตาเฉย โธ่อีมี มึงจะใจดำไปถึงไหน ข้าวก้นหม้อสักทัพพีก็ไม่มีเลยเหรอ กูหิวจนไส้จะขาดแล้วนะตาสีพยายามจะเนียนหยิบช้อน แต่ยายมีเอาตะหลิวเคาะมือดังปัง อย่ายุ่ง นี่ของกู กูทำเอง หาสรรพคุณมาเอง มึงอยากกินก็ไปหาเอาเองโน่น ต้นตำลึงริมรั้วมีเยอะแยะ ตาสีหน้าเสียสะบัดตูดลงจากเรือนด้วยความแค้น เออ อีใจยักษ์ อีใจมาร เดี๋ยวมึงเจอกู ตาสีแอบย่องไปที่ครัวหลังบ้านในจังหวะที่ยายมีเผลอไปตักน้ำกิน แกคว้ากระปุกเกลือมาสาดลงไปในหม้อแกงคั่วที่เหลืออยู่เกือบครึ่งกระปุก เค็มให้ไตวายไปเลยอีแก่ แกพึมพำสะใจ ไม่นานนักลุงหมายเพื่อนบ้านหวังดีเดินเข้ามาประจันหน้าพอดี เฮ้ยตาแกสี ด่ายายมีแกนะเบาๆหน่อย ชาวบ้านเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอน ลุงหมายพยายามจะห้ามทับ มึงอย่ามายุ่งไอ้หมาย ผัวเมียเขาจะรบกันมันเรื่องของกู มึงกลับไปดูอีเมียมึงนอน แอบไปเล่นไพ่บ้านไหนแล้วก็ไม่รู้ ตาสีรุมสกรัมลุงหมายเข้าให้ ยายมีที่เดินออกมาพอดี เห็นลุงหมายเข้าก็รุมเสริม เออ ไอ้หมาย มึงนี่ก็เสือกไม่เข้าเรื่อง บ้านกูจะแตกมันก็หนักหัวกู ไม่ได้หนักหัวมึง ไป ไปไกลๆเลยทั้งคู่ ลุงหมายถึงกับวงแตกหนีหน้าตั้งเพราะมวยถูกคู่ เขาแท็กทีมกันด่าคนนอกซะอย่างนั้น พอยายมีกลับไปกินแกงต่อ คำแรกเท่านั้นแหละ นางถึงกับพ่นพรวดออกมา ไอ้แก่สี มึงเอาเกลือมาลงหม้อกูใช่ไหมยายมีกรีดร้องลั่นบ้าน ใครจะไปรู้ล่ะ อาจจะเป็นเทวดาเขาลงโทษที่มึงใจจืดใจดำกับผัวก็ได้นะจ๊ะอีมี ตาสีตะโกนสวนมาจากใต้ถุนอย่างผู้ชนะยายมีไม่ยอมแพ้ นางคว้าถังน้ำซักผ้าที่ดำปีราดพรวดลงมาตามร่องไม้กระดานลงหัวตาสีที่นั่งอยู่ข้างล่างพอดิบพอดี ว้ายตายแล้ว มือนางฟ้ามันลื่นจากตาแก่สี น้ำมนต์นี่จะช่วยล้างความอัปมงคลออกจากหัวมึงนะยายมีหัวเราะร่าสะใจ อีมี อีแกหนังเหี่ยว มึงแกล้งกูเหรอตาสีลุกขึ้นเต้นผางๆในสภาพเปียกโชก กูไม่ได้แกล้ง กูแค่ขยันซักผ้า ทั้งคู่ต่างงัดกลเม็ดเด็ดมาปะทะกันไม่หยุด ตาสีแอบไปตัดสายเบรกจักรยานยายมี ส่วนยายมีก็แอบเอาพริกป่นไปโรยไว้ในผ้าขาวม้าผัว โอ้ยแสบไข่อีมี มึงทำอะไรกับผ้าคูตาสีวิ่งโร่ไปกระโดดลงตุ่มน้ำ ก็มันคันมึงก็เกาเอาสิวะ ฮ่าฮ่าฮ่ายายมีตะโกนเย้ยจากบนเรือน ความขัดแย้งพุ่งสูงจนบ้านแทบพัง ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้ากล้าออกบ้านนี้อีกเลย ต่างคนต่างมองดูด้วยความเวทนาปนขำ การใช้ชีวิตแบบเส้นขนานในกระท่อมเดียวกันมันช่างวุ่นวายและเต็มไปด้วยแผนการพิลึกพิลั่น ตาสีเริ่มรู้สึกว่าการไม่มีเมียทำกับข้าวให้กินมันลำบากกว่าที่คิด ส่วนยายมีเองแม้จะสะใจที่ได้แกล้งผัว แต่พอตกดึกนางก็นอนไม่หลับเพราะไม่มีเสียงกรนสนั่นหวั่นไหวของไอ้แก่ที่นางด่าอยู่ทุกวัน เงียบแบบนี้มันก็น่าวังเวงพิกลแฮะ ยายมีพึมพำพลางมองดูมุ้งที่ว่างเปล่า ส่วนตาสีที่นอนยุงกัดอยู่ข้างล่าง ก็นึกแค้นปนคิดถึงรสชาติกับข้าวฝีมือเมีย สงครามเย็นครั้งนี้ใครจะเป็นฝ่ายยกธงขาวก่อนยังเดาไม่ออกจริงๆ แต่ที่แน่ๆ บ้านหนองเสือหมอบไม่เคยมีวันไหนที่เงียบเหงาเพราะมวยคู่นี้เลยจริงๆ สงครามเย็นดำเนินมาถึงวันที่ห้า ไอ้บุญรอดหลานชายวัยคะนอง เห็นสภาพบ้านแล้วถึงกับกุมขมับ
ปู่สีนอนดมขวดเหล้าอยู่ใต้ถุน ส่วนย่ามีก็ปั้นหน้ายักษ์อยู่บนเรือน ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ สงสัยบ้านหนองเสือหมอบได้แตกเป็นเสี่ยงๆแน่ ไอ้บุญรอดจึงคิดแผนเด็ด ย่า ย่ามี แย่แล้ว ย่า มันวิ่งหน้าตั้งขึ้นไปบนเรือน พลางทำหน้าเหมือนคนจะร้องไห้ อะไรของมึงไอ้รอด วิ่งกระหืดกระหอบมาเชียว ระวังตีนกูนะ กูกำลังโมโหไอ้แก่สีอยู่ ยายมีตวาดแหวว แต่ในใจแอบกระตุกวูบเมื่อเห็นท่าทางหลาน ก็ปู่สีนะสิย่า แกอยากกินมะพร้าวน้ำหอมจะเอามาง้อย่า เลยปีนขึ้นต้นพร้าวท้ายสวน แล้วแล้วแกหน้ามืดตกลงมาหัวฟาดขอนไม้ ตอนนี้นอนตาเหลือกอยู่ท้ายสวนนู่น พอได้ยินคำว่าตกต้นไม้ ยายมีที่เคยปากแข็งถึงกับหน้าถอดสี มึงว่ายังไงนะไอ้รอด แล้วมันตายหรือยังไอ้แก่สีน่ะ ไอ้แก่สีอายุจนจะเข้าโลงอยู่แล้ว ยังสาระแนปีนต้นไม้ ยายมีทิ้งตะหลิวในมือทันที ยังไม่ตายย่า แต่ท่าทางจะร่อแร่ แกพร่ำเพ้อแต่ชื่อย่านั่นแหละ รีบไปดูเร็วเข้า ไอ้บุญรอดตีบทแตกกระจุย ยายมีไม่รอช้า นางกระโดดลงจากเรือน วิ่งหน้าตั้งผ้าถุงแทบหลุด มุ่งหน้าไปท้ายสวนตาแก่สี มึงอย่าเพิ่งตายนะโว้ย มึงตายตอนนี้กูจะด่าใคร ยายมีตะโกนลั่นทุ่ง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ในใจนางคิดไปต่างๆ นานา ว่าถ้าไม่มีไอ้แก่สีมาคอยกวนประสาทนางจะอยู่ได้ยังไง ความโกรธแค้นเรื่องอีจิกหายวับไปกับตา เหลือเพียงความผูกพันที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเกือบห้าสิบปี แต่พอวิ่งไปถึงท้ายสวน ภาพที่เห็นกลับทำให้นางเบรกจนหัวทิ่ม ตาสีไม่ได้นอนตาเหลือกหัวฟาดขอนไม้อย่างที่ไอ้รอดบอก แต่กลับนั่งขัดสมาธิก้งเหล้าขาวอยู่กับตาเชิดเพื่อนเกลออย่างสำราญบานใจ เอ้า กงนี้เพื่อความโสดโว้ยตาเชิด ไม่มีเมียคอยด่ามันสบายอย่างนี้นี่เอง ฮ่าฮ่า ตาสีหัวเราะร่วนพลางกระดกเหล้าเข้าปากยายมีที่ยืนหอบแฮกๆมองภาพนั้นด้วยตาที่ลุกเป็นไฟ ไอ้แก่สี มึงยังไม่ตายอีกเหรอ เสียงแปดหลอดของยายมีทำให้วงเหล้ากระจายทันที อ้าว อีมี มึงมาได้ยังไงเนี่ย หรือว่าคิดถึงผัวจนทนไม่ไหวต้องตามมาง้อถึงที่นี่ ตาสีถามพลางทำหน้าซื่อตาใส ไม่รู้เลยว่าพายุกำลังจะถล่ม ง้อกับผีมึงสิ ไอ้เริดมันบอกกูว่ามึงตกต้นไม้หัวฟาดขอนไม้ใกล้ตาย กูก็หลงซื่อวิ่งมาดู ที่ไหนได้ มึงมานั่งกินเหล้าสำราญใจหลอกกูงั้นเหรอ ยายมีปรีเข้าไปคว้าคอเสื้อตาสี โถอีมี ไอ้รอดมันคงล้อเล่นมั้ง กูก็นั่งของกูอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว ตาสีเริ่มหน้าซีดเมื่อเห็นเมียมือกองสั่นด้วยความโกรธ
ล้อเล่นเหรอ มึงเห็นหัวใจกูเป็นของเล่นเหรอไอ้แก่สี กูวิ่งมาจนตีนพลิกเพราะกลัวมึงตาย แต่มึงกลับมานั่งด่ากูลับหลังในวงเหล้า ยายมีหยิบขวดเหล้าขาวขึ้นมา แล้วขว้างทิ้งลงคลองดังตุ้ม ไอ้รอด มึงออกมานี่เดี๋ยวนี้ ไอ้บุญรอดที่แอบดูอยู่หลังต้นกล้วย ค่อยๆ คลานออกมา แฮ่ๆย่าจ๋า รอดก็แค่ไม่อยากให้ปู่กับย่าเลิกกัน มึงไม่ต้องมาพูด แผนชั่วๆแบบนี้มึงคิดได้ยังไง แล้วไอ้แก่สี มึงจำไว้นะ ความเป็นห่วงของกูที่มีให้มึง กูก็จะขว้างมันทิ้งลงคลองเหมือนขวดเหล้านั่นแหละ ยายมีประกาศกร้าว อีมี กูไม่ได้ตั้งใจหลอกมึงนะโว้ย ไอ้รอดมันทำของมันเอง ตาสีพยายามแก้ตัว ไม่ต้องมาอ้าง มึงสองคน ปู่หลานรวมหัวกันเล่นละครตบตากู ต่อไปนี้อย่าหวังว่ากูจะเชื่ออะไรมึงอีก ไอ้แก่สี คืนนี้มึงไปนอนในเล้าไก่เลยปะ ส่วนมึง ไอ้รอดไปล้างคอกหมูให้สะอาด ไม่งั้นกูจะตัดเงินค่าขนมมึงทั้งเดือน ยายมีอาละวาดหนักกว่าเก่า นางเดินสะบัดตูดกลับบ้านด้วยความช้ำใจที่ถูกหลอก ตาสีได้แต่นั่งมองผิวน้ำที่ขวดเหล้าจมลงไป พลางหอนหายใจยาว ไอ้รอดเอ้ย มึงน่ะหาเรื่องให้กูแท้ๆ คราวนี้ย่ามึงคงโกรธไปถึงชาติหน้าแน่ๆ ผมขอโทษปู่ ผมแค่อยากให้ย่าหายโกรธ หายโกรธกับผีน่ะสิ คราวนี้จากแยกมุ้ง กูคงต้องไปนอนกับไก่จริงๆแล้วละมึง ตาสีพูดพลางมองตามแผ่นหลังเมียที่เดินลิ่วๆไปด้วยความรู้สึกผิดที่เริ่มหนักอึ้งกว่าเดิม แผนกู้รักกลายเป็นแผนทำลายล้าง และมวยถูกคู่คู่นี้ ดูท่าจะยิ่งแก้ยิ่งยุ่งไปเสียแล้ว
เช้าวันรุ่งขึ้น บ้านหนองเสือหมอบเงียบสงัดจนใจหาย ยายมีเก็บเสื้อผ้าใส่ย่ามเก่าๆ พลางมองไปที่รูปถ่ายวันแต่งงานที่เปื้อนฝุ่น กูไม่อยู่ให้มึงหลอกปั่นหัวแล้วไอ้แก่ สิอยู่กับขวดเหล้ามึงไปจนตายนั่นแหละ ยายมีพึมพำก่อนจะเดินลงเรือนไป ทิ้งให้ตาสีนอนอ้าปากหวออยู่นอกมุ้ง อีมี มึงจะไปไหนแต่เช้าฮะ ข้าวกูยังไม่ได้กินเลยนะ ตาสีตะโกนถามพลางขยี้ตา กูจะไปอยู่วัด ไปสงบสติอารมณ์ มึงอยากกินอะไรก็หากินเอง หรือจะเอาแกลบในเล้าไก่มาต้มกินก็ตามใจมึง ยายมีสะบัดหน้าหนี เดินลิ่วๆมุ่งหน้าไปทางวัดป่า ทิ้งให้ตาสียืนงงอยู่หน้าชานเรือน เออ ไปเลย มึงไปกูก็สบาย จะได้กินเหล้าให้พุงกาง ไม่มีใครมาคอยด่าให้หูแฉะ ตาสีตะโกนไล่หลังอย่างผู้ชนะ แต่พอตกเที่ยง ความหิวเริ่มคืบคลานเข้ามา ตาสีเดินเข้าครัว เปิดหม้อข้าวก็เจอแต่ความว่างเปล่า จะต้มไข่กินเอง เปลือกไข่ก็ตกใส่ถ้วยจนละเอียดยิบ ทำไมข้าวมันกินไม่อร่อยเหมือนที่อีมีทำวะ ตาสีบ่นพลางเคี้ยวข้าวแห้งๆกับปลาเค็มไม่ไหม้ พอตกเย็น แกหยิบเหล้าขาวมาจิบ หวังจะให้สำราญใจ แต่มันกลับขมปร่าอย่างที่ไม่เคยเป็น เฮ้ยตาเชิด มึงด่ากูหน่อยดิ ด่ากูเรื่องเหล้าเหมือนที่อีมีมันชอบด่าน่ะ ตาสีหันไปบอกเพื่อนเกลอที่นั่งข้างๆ มึงบ้าเปล่าไอ้สี ใครเขาจะไปด่ามึงล่ะ กินกินไปเถอะ ไม่มีคนด่าก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอ ตาเชิดตอบพลางส่ายหัว ตาสีถอนหายใจยาว ความเงียบที่แกเคยโหยหา บัดนี้มันกลับบีบคั้นหัวใจจนอึดอัด แกเริ่มรู้ซึ้งแล้วว่า รสชาติของเหล้าที่ไม่มีเสียงด่าเป็นกับแกล้ม มันช่างจืดชืดเหลือเกิน ผ่านไปสามวัน ตาสีเริ่มซูบเสียว เพราะกินไม่ได้นอนไม่หลับ แกนั่งตากลมอยู่ใต้ถุนบ้านจนไข้จับ อีมี กูหนาวจังเลยอีมี ตาสีพร่ำเพ้อพลางกอดตัวเองแน่น ตัวร้อนจีเหมือนไฟลาม ป่วยจริงๆเข้าให้แล้ว เพราะขาดคนดูแลและตรอมใจลึกๆ ไอ้บุญรอดมาเห็นเข้าก็ตกใจแทบสิ้นสติ ปู ปู่เป็นอะไรน่ะ ตัวร้อนอย่างกับถ่าน ไอ้รอดรีบเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้ มึง มึงไปตามย่ามาที บอกว่าคราวนี้กูไม่ได้หลอก กูกำลังจะตายจริงๆแล้ว ตาสีพูดเสียงแหบพลางไอขกขลก ในขณะเดียวกันที่วัดป่า ยายมีกำลังนั่งกวาดลานวัดด้วยท่าทางกระสับกระส่าย ใจนางลอยกลับไปที่กระท่อมทุกนาที ทำไมกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ไม่หมดสักทีวะ เหมือนใจกูเลย วุ่นวายไม่หยุด ยายมีบ่นกับตัวเอง เป็นอะไรล่ะโยมี ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยนะ พระอาจารย์ทักขึ้น ดิฉันเป็นห่วงไอ้แก่ที่บ้านเจ้าค่ะพระอาจารย์ ไม่รู้มันจะกินอยู่อย่างไร ป่านนี้คงเอาเหล้าขาวต่างน้ำไปแล้ว ยายมีตอบพลางถอนหายใจ ความเงียบมันทำให้เราเห็นความสำคัญของเสียงที่รำคาญนะโยม พระอาจารย์พูดทิ้งท้ายให้คิด ยายมีนั่งไม่ติดที่ จนกระทั่งไอรอดวิ่งหน้าตั้งมาถึงวัด ย่า ปู่สีป่วยหนัก คราวนี้ของจริง ย่าแกไข้ขึ้นสูง พร่ำเพ้อหาแต่ย่าทั้งวันเลย ยายมีได้ยินดังนั้น หัวใจแทบจะวาย ไอ้แกสี กูบอกแล้วว่าอย่าซ่า ยายมีทิ้งไม้กวาดวิ่งออกจากวัดทันทีโดยไม่ต้องคิด มึงอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะไอ้สี มึงยังไม่ได้ไถ่อีจิกคืนให้กูเลยนะ ยายมีวิ่งกระหืดกระหอบกลับมาถึงบ้าน เห็นตาสีนอนซมอยู่บนแคร่ สภาพเหมือนคนใกล้จะดับจิต ไอ้แก กูมาแล้ว มึงมองหน้ากูสิ ยายมีช้อนหัวผัวขึ้นมาวางบนตัก พลางเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้า อีมี มึงกลับมาแล้วเหรอ กู กูขอโทษนะ ที่กูเอาไก่มึงไปขาย ตาสีพูดพลางยิ้มอ่อนแรง เออ กูให้อภัยมึงหมดแล้ว มึงอย่าเพิ่งตายนะ กูยังด่ามึงไม่สะใจเลย ยายมีพร่ำบอกพลางประคองร่างผัวไว้แน่น
มึงด่ากูหน่อยสิอีมี ด่ากูเรื่องเหล้าน่ะ กูจะได้รู้ว่ากูยังไม่ตาย ตาสีอ้อนวอน ไอ้แก่กินเหล้าจนตับแข็ง ไอ้แก่ขี้ขโมย ไอ้แก่ปลิ้นปล้อน ยายมีด่าออกมาพร้อมเสียงสะอื้น เออ ค่อยหูขึ้นเยอะเลยมึง ตาสีหลับตาลงอย่างอุ่นใจเมื่อได้ยินเสียงที่คุ้นเคย บทเรียนจากความเงียบทำให้ทั้งคู่รู้ซึ้งว่า ชีวิตที่ไม่มีเสียงด่าของกันและกัน มันช่างทรมานยิ่งกว่าการทะเลาะกันร้อยครั้งพันครั้งเสียอีก
กลิ่นยาต้มสมุนไพรหม้อใหญ่โชยคลุ้งไปทั่วบ้านไม้หลังเก่า ยายหมีนั่งพัดวีอยู่ข้างแคร่ไม้ไผ่ พลางคอยเอาผ้าชุบน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาให้ตาสี ที่เริ่มรู้สึกตัวลืมตาขึ้นมาดูโลกอีกครั้ง เป็นยังไงละมึง ไอ้แกซ่า เกือบได้ไปเฝ้ายมบาลแล้วไหมล่ะ ยายหมีจิกด่าทันทีที่เห็นผัวลืมตา แต่คราวนี้น้ำเสียงนางสั่นเครือจนจับสังเกตได้ อีมี มึงยังไม่กลับวัดไปอีกเหรอ กูยังนึกว่ากูตายไปแล้ว เห็นนางฟ้าหน้าเหี่ยวมายืนด่าอยู่ข้างเตียง ตาสีพยายามฝืนยิ้มมุกแป้งๆตามสไตล์ นางฟ้ากับผีมึงสิ ถ้ากูไม่กลับมาป่านนี้มันคงเน่าคารังเหล้าไปแล้ว ไอ้รอดมันมาตามกูจนตีนพลิก มึงนี่มันภาระกูจริงๆเลยไอ้สี ยายมีบ่นพลางประคองผัวให้ลุกขึ้นดื่มยา กูขอโทษนะอีมี ตอนมึงอยู่วัดนะ บ้านมันเงียบยังกับป่าช้า กินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อย จิบเหล้าคนเดียวมันก็ขมคอไปหมด พอกูไม่มีมึงมาคอยด่ากูข้างหู กูก็เพิ่งรู้ว่าชีวิตกูมันไร้ค่าแค่ไหน ตาสีสารภาพออกมาจากก้นบึ้งหัวใจ พลางจับมือหนักๆของเมียไว้แน่น ยายมีนิ่งไปอึดใจหนึ่งก่อนจะปาดน้ำตาลวกๆ เออ กูก็เหมือนกัน อยู่ที่วัดกวาดลานไปใจก็พะวงถึงมึง กลัวมึงจะหกล้ม กลัวมึงจะอดตาย ใครจะไปนึกว่าคู่กัดอย่างเรา ถ้าขาดกันไปจริงๆ มันจะเหงาปานจะขาดใจขนาดนี้ ยายมีพูดจบ นางก็แค่นหัวเราะกลบเกลื่อนความซึ้ง ถ้างั้นเรามาทำสัญญากันนะอีมี ต่อไปนี้กูจะเพลาๆเรื่องเหล้าลงบ้าง จะไม่เอาของรักมึงไปขายอีกแล้ว ตาสีบอกเสียงหนักแน่น เออ ถ้ามึงลดเหล้าได้ กูก็จะลดปากหมาลงบ้าง จะไม่ด่ามึงรุนแรงเหมือนแต่ก่อน ยายมีตอบรับพยักหน้า ทั้งคู่มองสบตากันด้วยความเข้าใจ เป็นความรักแบบคนแก่ที่ไม่ได้หวานชื่นด้วยดอกไม้ แต่ผูกพันกันด้วยรอยตีนกา และเสียงก่นด่าที่กลายเป็นลมหายใจทว่าสัญญาของมวยถูกคู่ มันก็มีอายุการใช้งานไม่เกินชั่วยาม ผ่านไปเพียงสามวัน เมื่อตาสีเริ่มมีแรงเดินเหินได้ แกก็เริ่มเล็งหามุมลับตา ไอ้รอด มึงแอบเอาเงินห้าบาทใต้หมอนย่ามาให้กูหน่อยดิ กูจะไปหาซื้อยาแก้ปวดเมื่อยหน่อย ตาสีกระซิบหลานชาย แต่ยังไม่ทันที่ไอ้รอดจะขยับตัว ยายมีที่แอบซุ่มอยู่หลังฝาบ้านก็กระโจนพรวดออกมา ไอ้แกสี มึงเพิ่งฟื้นไข้จะเอาอีกแล้วเหรอ ไหนมึงบอกจะเพลาเหล้ายังไงฮะ ยายมีเขาสะเอวด่าไฟแลบ จนนกที่เกาะรั่วบินหนีพรึบ
โธ่อีมี ยาแก้ปวดเมื่อยมันเป็นยาโบราณ ไม่ใช่เหล้าขาวสักหน่อย มึงนี่ก็ขี้บ่นเหมือนเดิมเลยนะ ตาสีเถียงคำไม่ตกฟาก ยาโบราณบ้านมึงสิ กลิ่นสาเหล้าหึงขนาดนั้น มึงนี่มันแก้ไม่หายจริงๆ ไอ้แก่ปลิ้นปล้อน ยายมีคว้าไม้กวาดขึ้นมาทำท่าจะฟาด ด่าเลยอีมีด่านักๆเลย กูก็คิดถึงเสียงด่ามึงนี่แหละที่ทำให้กูอายุยืน ตาสีหัวเราะร่าพลางวิ่งหนีรอบแคร่ โดยมีเมียถือไม้กวาดไล่ตามอย่างทะมัดทะแมง บรรยากาศในบ้านหนองเสือหมอบกลับมาครึกครื้นเหมือนเดิม ชาวบ้านที่เดินผ่านไปมาต่างยิ้มกว้างพลางส่ายหัว นั่นไง มวยถูกคู่เขากลับมาประจำสนามแล้วโว้ย เสียงหัวเราะและเสียงด่าดังกังวานไปทั่วทุ่งนา เป็นอันยืนยันว่าความสงบสุขได้กลับคืนสู่กระท่อมหลังเดิมแล้ว เรื่องราวของตาสีกับยายมีกลายเป็นข้อคิดเตือนใจคนในหมู่บ้านว่า คู่แท้ไม่ได้หมายถึงคู่ที่พูดหวานหูใส่กันตลอดเวลา แต่คือคนที่อยู่เคียงข้างกันได้ในวันที่แย่ที่สุด เป็นคนที่ยอมรับนิสัยเสียของกันและกันได้ และที่สำคัญที่สุดคือ คนที่ขาดกันไม่ได้แม้ในวันที่โกรธกันจนแทบจะเผาบ้านทิ้ง ความรักบางครั้งมันก็ไม่ได้มาในรูปแบบความเงียบสงบ แต่มันมาในรูปแบบของเสียงทะเลาะที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ปลายทางของคู่ชีวิตที่มั่นคง อาจจะไม่ใช่จุดที่ไม่มีความขัดแย้ง แต่มันคือจุดที่เรายังเลือกที่จะตีกันอยู่ในบ้านหลังเดียวกันไปจนวันตาย